สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เก๋จะมาพาฝึกโยคะในหัวข้อโยคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวนะคะ แกนกลางลำตัวหรือ core muscle นะคะ ที่เรารู้จักกันมันไม่ได้หมายถึงว่ากล้ามเนื้อที่เรา ฝึกแล้วจะเห็นซิกแพคอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นแกนกลางนี่คือรอบๆเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสะโพกด้านบนนิดนึงนะคะ ที่ต่ำกว่าเอวลงมา แล้วก็สะโพกที่ต่ำลงมา ด้านหน้านิดนึงนะคะ ทุกอย่างเรา เรียกรวมกันว่า core muscle นะคะ ทีนี้แกนกลางลำตัวนะคะ ความประโยชน์ของมันนะคะ ก็คือหนึ่งเลยอย่างน้อยก็ทำให้เราบุคลิกดีนะคะ ยืนนั่งนะคะ ตัวตรงนะคะ สง่า 2นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาปวดหลังนะคะ ให้ลองสังเกตตัวเองว่าเรามีปัญหาเนี่ยเพราะแกนกลางลำตัวเราไม่แข็งแรงหรือเปล่าทำให้เวลาเรายืนเดินหรือนั่งนานๆนะคะ posture เราก็จะ ผิดไปนิดนึงอาจจะโค้งหรืออาจจะแอ่นอะไรเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้เกิดการกดทับ กล้ามเนื้อที่เราผิดรูปนะคะ มันก็จะทำให้ปวดเมื่อยได้ ทีนี้ถ้าเราฝึกแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงนะคะ มันก็เหมือนเรามี เสาปูนนะคะ แน่นๆ อาการกดทับเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะคะ ก็จะไม่ค่อยปวด ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ แต่อยากให้ฝึกทุกวันนะคะ ถ้าคนที่ต้องการมีความแข็งแรง เพิ่มความแข็งแรงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากคลายหลังนิดนึงนะคะ เอามือขวาวางเข่าซ้ายค่ะ หายใจออกบิดตัวมองข้ามไหล่ซ้าย และหายใจเข้าออกปกติ ค่ะ หันกลับค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจออกบิดตัวมองข้ามไหล่ขวา ค่ะ หันกลับค่ะ ต่อไปค่ะ คุกเข่าอยู่ในท่าแมวค่ะ ก็จะเป็นท่าที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อก่อนนิดนึงนะคะ ข้อมืออยู่แนวเดียวกับหัวไหล่นะคะ เข่าจะอยู่แนวเดียวกับสะโพก และเราแยกเข่ากับข้อมือประมาณความกว้างของหัวไหล่ตัวเองนะคะ หายใจเข้าแอนหลังลงแหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้น กดคางชิดอก จังหวะโก่งหลังค่ะแมวท้อง สกู๊ปท้องเข้ามา หายใจเข้าแอนหลังลงแหงนหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกโก่งหลังขึ้นกดคางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังลงแหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้นกดคางชิดอก ขาตั้งปลายเท้าค่ะ ยกสะโพกลดศีรษะอยู่ในท่า Downward Facing Dog ใครยืดขาไม่ได้งอเข่านิดนึงได้นะคะ แล้วกดส้นเท้าลงไปที่พื้น ใครยืดได้ยืด ดันสะโพกสูงขึ้นไปด้านหลัง เวลาเราหายใจออกเราเขม่าท้องด้วยนะคะ ดึงสะดือเก็บเข้าไป ค่ะ เราจะมาเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะ ท่าที่เราพบบ่อยมากในโยคะนะคะ คือท่ากระดานนะคะ หรือ plank pose โน้มมาด้านหน้าค่ะ ให้ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่พอดีนะคะ และส้นเท้าจะตั้งตรง เก่งท้อง เก่งหน้าขานะคะ ถ้าได้ลองขยับเท้าเข้ามาชิดกัน เอานิ้วโป้งเท้าชิด แล้วก็หนีบขาด้านในเข้ามาหากันค่ะ จะเกร็งก้นโฟกัสก้นได้มากขึ้น ค้างไว้5ลมหายใจ ค่ะ ดันสะโพกกลับขึ้นมาเป็น downward dog ค่ะ พักแป๊บหนึ่ง หายใจลึกๆ ยาวๆ ค่ะ ค่ะ อีกรอบนึง โน้มกลับมาด้านหน้าค่ะ เป็นแพลงค์ค่ะ ใครที่ยืดแขนตึงแล้วศอกมันแอนแอนเราจะรู้สึกเหมือนน้ำหนักมันลงข้อศอกเยอะ ให้เรางอศอกนิดนึงนะคะ ให้มันเป็นเส้นตรงพอดี ค่ะ ต่อไป side plank ค่ะ เหยียดแขนซ้ายขึ้นค่ะ เราสามารถตะแคงแล้วเอาเท้าซ้ายไว้ด้านหน้าอย่างนี้ได้ option ง่ายสุดคือเอาเท้าซ้ายเหยียบพื้นไว้อย่างนี้ เรายกสะโพกขึ้นเหยียดแขนซ้ายขึ้นมา อันนี้คือง่ายนะคะ เปิดจาก หน้าอกนะคะ ให้ไหล่สองข้างเสมอกัน ใครได้เอาเท้าซ้าย ซ้อนบนเท้าขวาค่ะ มองมือด้านบน หายใจ ค่ะ ลดมือซ้ายวางพื้นกลับมาค่ะ แพลงค่ะ เก่งท้องหน้าขาออกแรง เปลี่ยนข้างเหยียดแขนขวาขึ้นค่ะ เหมือนเดิมใครไม่ถนัดเอาเท้าขวาเหยียบพื้นด้านหน้าก่อน ยกสะโพกขึ้นมาแล้วเหยียดแขนซ้ายเหยียดแขนขวาขึ้นบนเพดาน ใครได้เอาเท้าขวาค่ะ วางบนเท้าซ้าย หรือวางด้านหน้าเท้าซ้าย ค่ะ ลดมือขวาวางพื้นกลับมาค่ะ ดันสะโพกกลับขึ้นไป downward dog ค่ะ พักหายใจ ค่ะยกขาขวาขึ้นสูงค่ะ โน้มไปด้านหน้างอเข่าขวาค่ะแตะต้นแขนขวาเหมือนแพลงเลยค่ะแค่งอเข่าขวามาแตะต้นแขนแขม่วท้องค่ะสกู๊ปท้องจังหวะหายใจออกลองดึงสะดือเก็บขึ้นมา เปิดไหล่ห่างหูไว้ หายใจเข้ายืดขาขวากลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกค่ะงอเข่าขวาแตะต้นแขนซ้ายบิดเอวนิดนึง ส้นเท้าซ้ายตั้งเปิดไหล่ห่างหู หายใจเข้ายืดขาขวากลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกลดเท้าขวาลง กลับมา downward facing dog ค่ะหายใจลึกๆยาวๆยกขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ โน้มไปด้านหน้างอเข่าซ้ายแตะต้นแขนซ้าย เปิดไหล่ห่างหูสกู๊ปท้อง ดึงขาซ้ายกลับไปด้านหลังขาสูง โน้มไปด้านหน้างอเข่าซ้ายค่ะแตะต้นแขนขวา ดึงขาซ้ายกลับไปด้านหลังค่ะขาสูง ลดเท้าซ้ายวางพื้นกลับมาค่ะ วางเข่าค่ะลดสะโพกลงค่ะพักในท่าเด็กค่ะ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึก หายใจไม่ทันนะคะพอเวลาเราพักเราก็พยายาม control ลมหายใจตัวเองให้ช้าและยาว หัวไหล่ผ่อนคลาย ในท่า plank เราอาจจะรู้สึกว่าเราใช้กำลังแขนค่อนข้างเยอะด้วยนะคะเพราะว่าท่า plank แบบที่ยืดแขนเนี่ยจะใช้กำลังแขนเยอะก็เหมือนได้ฝึกกล้ามเนื้อแขนไปด้วย หายใจเข้าขึ้นค่ะ ตั้งปลายเท้าค่ะขึ้นมาเป็น downward dog อีกรอบนึง ค่ะทีนี้เราจะเป็น low plank นะคะหรือว่า plank แบบวางข้อศอกนะคะโน้มไปด้านหน้าเป็น plank เสร็จแล้วค่อยๆลดข้อศอกลงค่ะวางพื้น ข้อศอกนะคะจะอยู่แนวเดียวกับหัวไหล่เรานะคะศอกกว้างประมาณหัวไหล่ ท้องขาออกแรงเหมือนเดิม แล้วพับแขนขวาค่ะมาด้านซ้าย พร้อมกับเหยียดแขนซ้ายขึ้นค่ะ ทีนี้ใครได้แค่นี้ลองดูแค่นี้ก่อนนะคะดันสะโพกขึ้นมาเหยียดแขนซ้ายขึ้นมาใครได้ลองงอเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ เหมือนจะเอาเข่ามาแตะต้นแขน มันจะได้ท้องข้างๆด้วย ลดมือลงวางพื้นค่ะลดเท้าลงกลับมาเป็นโลแพง เปลี่ยนข้างค่ะพับแขนซ้ายไปด้านขวา แล้วเหยียดแขนขวาขึ้น ใครรู้สึกไม่ไหวแล้วอยู่แค่นี้ใครได้งอเข่าขวาขึ้นมาค่ะ ลดมือลงค่ะลดเท้าลงกลับมา low plank เอามือดันพื้นกลับขึ้นมาค่ะ full plank ค่ะ พยายามไม่วางเข่านะคะตอนดันมือ ดันสะโพกกลับขึ้นไป downward dog ลดลงคุกเข่าค่ะ เหยียดขาออกไปด้านหน้าค่ะ ในหลายๆคนที่ทำ plank นะคะแล้ว รู้สึกปวดหลังนะคะพยายามเช็ค posture ตัวเองดีๆลองถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอไว้ก็ได้นะคะว่า หลังเราแอ่นไหมเพราะหลายๆคนพอบอกให้แขม่วท้องปุ๊บก้นแอ่นทันที นะคะอันนี้คือผิดมันจะทำเรา ปวดรู้สึกปวดหลังล่างด้วย สะบัดผ่อนคลายขาค่ะ ตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกเมื่อยหน้าขาไปด้วยนะคะไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ใช้หมดเลยทั้งร่างกาย ต่อไปนะคะเป็นนาวาสนะนะคะหรือท่าเรือ ท่า boat pose นะคะหลายๆคนก็ จะมีปัญหาปวดหลังแหละกับท่านี้ นะคะคนที่ลองทำเรารู้สึกปวดหลังนะคะลองเอา บล็อกหรือ ลูกบอลเล็กๆนะคะมาหนีบไว้ ตรงนี้ เพราะว่าเราอยากให้โฟกัสให้ได้นะคะขาด้านในด้วยหนีบชิดกันใครไม่มีบล็อกหนีบเองนะคะขยับขาด้านในเข้ามาชิดกัน แล้วก็ พอเวลายกขาไม่แอนหลังไม่แอนหลังขาสังเกตอย่างเงี้ยคือจะปวดหลังสกู๊ปท้องนิดนึง เรายกขาขึ้น เอามือ จับไว้ก่อนได้ option ง่ายที่สุด จับขาแล้วก็แขม่วท้องลงไป ใครจับขาแล้วรู้สึกสบายจังงอเข่าแล้วสบายเวลางอเข่าก็ต้องฉากนะคะ ใครสบายแล้วก็ลองเหยียดขา พอเริ่มสบายวางปลายนิ้วมือเหยียดแขนออกไปนะคะแขนตึงออกไปด้านหน้าเอานิ้วมือช่วยกดพื้นไว้ก่อนได้โฟกัสท้องให้ได้แน่นๆ หนีบบล็อกจะยากกว่านะคะจะยากกว่าไม่มีบล็อก เก่งท้อง3 2 1ใครไหวเหยียดแขนทีละข้างก็ได้3 2 1ค่ะลดลงค่ะ ก็จะมีอาการสั่นๆนิดนึงนะคะ หายใจไม่ค่อยทันหายใจลึกๆยาวๆค่ะเวลาพัก ดึงฝ่าเท้าประกบกันค่ะ ขยับขาขึ้นลงเบาๆหายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่ะพับตัวก้มลงมาค่ะ หายใจเข้าขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเป็นท่านอนคว่ำนะคะท่าครึ่งธนู อันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อ ช่วงด้านหลังนะคะค่อนข้างเยอะ เอามือขวาค่ะจับข้อเท้าขวา เหยียดแขนซ้ายออกไปด้านหน้า หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะยกสองขาขึ้นแล้วยกแขนซ้ายขึ้นค่ะมองมือด้านบน จังหวะหายใจออกแขม่วท้องเกร็งก้นถีบขาขึ้น หายใจประมาณอก ค่ะลดลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะเหยียดแขนขวามาด้านหน้าค่ะ พับขาซ้ายค่ะมือซ้ายจับข้อเท้าซ้าย หายใจเข้า หายใจออกค่ะยกสองขา ยกแขนขวาขึ้น ค่ะลดลงค่ะ พักในท่าเด็กค่ะคลายหลัง ค่ะลดลงนอนคว่ำค่ะตอนนี้ท่าที่เอามาให้ฝึกนะคะก็ครบหมดแล้วนะคะแต่เราจะยืดนิดนึงนะคะยืดหน้าท้องนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านหน้าค่อนข้างเยอะนะคะการยืดมันก็จะช่วยผ่อนคลายที่เราเกร็งมือวางข้างลำตัวศอกตั้งขึ้น หายใจเข้าค่ะม้วนหัวไหล่ไปด้านหลัง หายใจออกค่อยๆยกลำตัวขึ้น เอาหน้าอกขึ้นมาก่อน ท้องบนท้องกลางท้องล่างยืดขึ้น จะรู้สึกยืดด้านหน้าลำตัว ค่ะส่วนใครที่มีปัญหาหลังนะคะขึ้นได้ไม่สุดนะคะขอแค่นี้วางศอกไว้ด้านหน้า แล้วยืดอกค่ะยืดท้องขึ้นมา หายใจเข้าออกค้างไว้ไม่กลั้น ค่ะพักในท่าเด็กค่ะคลายหลัง หายใจเข้าขึ้นค่ะนั่งบนส้นเท้าค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็นท่าที่นำมาฝากนะคะ คลิปสั้นๆนะคะแต่ว่าได้ฝึกแกนกลางลำตัวเน้นๆเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะ Yoga KaeKae Channel ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ